สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมื้อนี้พามารีวิวไอ้บ้านครับผมที่กำลังสิสร้างเนาะ ตอนนี้ก็ ช่างกำลังลงมือ ต่อเติมครับผมก็คือก่อตอนนี้ก็คือก่อเทคานครับผมแล้วก็ก่ออิฐครับผม ตอนนี้ช่างก็ได้ลงมืออยู่คนเดียวครับ ตอนนี้ช่างกำลังสิ ก่อครับผมหลังจากที่เทคานเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ช่างกำลังลงมือครับผมจ้างช่าง คนเดียวครับผม เนื่องจาก ช่างเขาเจ้า บ่ใส่ลูกน้องครับผม เฮ็ดเองทุกอย่างครับผม ถือว่าเก่งครับ ช่างนี่ก็เฮ็ด หลังข้างๆกันเห็นบ่ครับนี่หลังนี้ครับผม เนี่ยครับหลังอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับผม นี่ครับหลังนี้ครับผมช่างก็ลงมือเพิ่งเสร็จไปครับผม เสร็จหลังนี้แล้วก็ขึ้นมาหลังสองครับผมคือเป็นหลังของผมเองครับ สำนักงาน ทีมงานหากินหมานนกออนทัวร์ครับผมนี่แหละครับผมสำนักงาน ทีมงานหากินหมานนกออนทัวร์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมกำลังลงมือ ทำครับผมรั้วเมื่อกี้ผมก็ได้เฮ็ดเองครับผม ทำการเฮ็ดล้อมรั้วเองครับผม ก็ ช่างก็กำลังลงมือครับงานนั้น ก็กำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้น คานนะครับผมกำลังสิเทไอ้ใส่ลูกมัดลวดเหล็กไปนะครับช่างกำลัง เฮ็ดเท ทับหลังเนาะ ตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนของการ ตั้งเสาครับผมก็เลยขุดหลุมไว้ครับขุดหลุมตั้งเสาเนาะพอสิเฮ็ดไอ้ครัวของน้ำอยู่โซนนี้ครับผม ช่างก็ได้ขุดเท เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ช่างไปเข้าไปสั่งของมื้อนี้ร้านหยุดครับผมก็เลยได้ บ่ได้ของมาครับผมทางร้านหยุดครับ ช่างก็ได้ล้อม ไปทั้งสองฝั่งแล้วครับผมก่ออิฐเท เฮ็ดคานไว้ทั้งสองฝั่งแล้วครับ ช่างก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับผมมื้ออื่นมาเริ่มงานใหม่ครับถือว่าเฮ็ดเร็วครับผมใช้เวลาประมาณ 3-4 มื้อแล้วครับ เฮ็ดคนเดียวครับผม